บ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ผมจะพามาซื้อ ไก่ต้มน้ำปลานะครับ เจ้าประจำครับ ลุงเด่นก็ จะมาซื้อร้านนี้ตลอดนะครับ เขาขายไม่แพงหนึ่งเขาขายไม่แพงแล้วก็สองอร่อยครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ตัวละ100เดียวก็มีครับ90ก็มี อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก่อน จะถึง ไหนเนาะก่อนจะทางไปบ้านดูไม่พูดไม่จันนะครับ ซื้อไก่ต้มน้ำปลาหน่อยครับ มีตัวละ129 บาท กับตัว149 บาท พวกนี้หมดแล้วครับ หรือว่ามีแต่สองไซส์ เอาไซส์เนี่ยครับสองตัว เหลืองน่ากิน สองตัว ตัวละ129 บาทครับ ครับไก่ต้มน้ำปลาครับเจ้าประจำนะครับ ครับได้มาแล้วครับไก่ต้มน้ำปลาสองตัว เขาขายไม่แพงนะครับ ตัวละ129 บาทก็พอกินนะครับ ไก่ต้มน้ำปลาครับตัว129 บาท ทางที่จะไปอำเภอ ตรงนี้ทางที่จะไปบ้านดูไปอำเภอแม่จันนะครับไปแม่สายเส้นนี้นะครับ ออกจาก5แยกพ่อขุนมาประมาณ1กิโลประมาณ1กิโล 1.5 โลครับก็จะเจอร้านนี้นะครับ เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ นี่ครับน้ำจิ้ม ให้ซื้อตัวละ1ถุงครับนี่ครับซื้อ2ตัวก็ได้2ถุง ซื้อมา2ตัวนะครับ ก็ไก่ต้มน้ำปลาครับ แต่ไม่มีสูตรทำนะครับเขานึ่งขายมันอย่างนี้เลย ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะมาดูนะครับลองแวะมาซื้ออุดหนุนได้นะครับ ไก่ต้มน้ำปลาครับตัวละ129 บาท โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ ครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ เมื่อวานที่ผมไปซื้อไก่ ต้มน้ำปลามานะครับวันนี้ก็เอามาไหว้เจ้านะครับที่ร้าน ครับ แล้วก็ ตอนนี้ไหว้เสร็จแล้วครับ ธูปหมดแล้วครับ ก็ เอาไก่ ต้มน้ำปลานะครับก็ลานะครับลาเป็น สับเลยครับ ไก่ต้มน้ำปลานะครับเดี๋ยวเรียนจะสับมาชิมให้ดูนะครับ ว่ารสชาติ ไก่ต้มน้ำปลาเจ้านี้รสชาติจะเป็นยังไงนะครับเขามีน้ำจิ้มให้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปสับไก่แป๊บหนึ่งครับ ครับ พอสับไก่เสร็จแล้วครับก็พร้อมชิมเลยครับ ขามันนะครับ ขาไก่นะครับ ชิมดูชิมเนื้อมันหน่อย กินกับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มไก่ตรงนี้ครับ ชิมดูหน่อย น้ำจิ้มอร่อยดีแล้วก็เช้านี้ก็มีลาบนะครับ ลาบเนื้อนะครับ กับผักครับ กินลาบไปเดี๋ยวน่ากลัว ชิมไก่ก็พอครับ เนื้อมันแน่นดีไก่ เนื้อมันแน่นดีครับ ชิมเนื้อแน่นมากเลย กินกับข้าวเหนียวเนาะ นะครับ จิ้มน้ำจิ้มครับ อร่อยครับ ชิมลาบคำหนึ่ง ว้า อร่อย ไก่ต้มน้ำปลาเจ้านี่นะครับ ออกจากห้าแยกพ่อขุนเชียงรายทางไปอำเภอแม่สายนะครับประมาณกิโลกว่าก็เจอร้านเขา เอาแวะซื้อแวะชิมดูได้นะครับตัวละ129 บาท เนื้อแน่นดีครับ อร่อยเลยครับ ลุงเด่นขอตัวกินก่อนนะครับโอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับวันนี้พาชิม ไก่ต้มน้ำปลาครับ อร่อยมากเลยครับ